ปิดท้ายกันที่ข่าวนี้นะคะ นักชกเสื้อกล้ามจากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมา ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ ด้วยการคว้ามาได้ ห้า เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน แล้วก็ สาม เหรียญทองแดงนะคะ ในศึกฟุตมวย อ่า ขออภัยค่ะ ในศึกมวยสากล ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะ นายพิชัยชุนหวชิระนะคะ สมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย ก็พร้อมด้วยพลตำรวจโทชัยวัฒน์โชติมานะคะ เลขาธิการสมาคม เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขัน โดยนายสมชายภูลสวัสดิ์ประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคสมาคม และตัวแทนจากกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติในศึกมวยสากล ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รอบชิงชนะเลิศเข้าร่วมด้วยค่ะ
โดยโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะคะ และสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ ด้วยการคว้ามาได้ทั้งหมด ห้า เหรียญทอง จากนายพานุวัฒน์ชูจันอัด นางสาวลันไกลศรี นางสาวกมลชนกชูประดิษฐ์ นางสาวณัฐนิชาจงโปร่งกลาง และนายณัฐวุฒิครองเมือง ส่วนเหรียญเงินนะคะ สามารถคว้ามาได้ทั้งหมด สี่ เหรียญค่ะ จากเด็กหญิงกัญญพัฒน์เบ้านอก เด็กชายกังปรีโบขุนทศ นางสาวปภาดาวุฒิชัย และนางสาวลลิตาชัยนรงค์ค่ะ
ซึ่งการแข่งขันแบบนี้นะคะ ตามนโยบายของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบค ที่อนุญาตให้จัดการแข่งขันแบบไม่มีผู้ชมในสนาม ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่เวลาการแข่งขันนะคะ ส่วนรายการชิงแชมป์ประเทศไทย นักมวยทุกคนชกได้ดี มีการพัฒนาทุกคนค่ะ ในตอนนี้สมาคมมีนักมวยยุวชน เยาวชน ราว ห้าสิบ คนเป้าหมายในอนาคตอยากจะได้ราว หนึ่งร้อย คนนะคะ ก็น่าจะเพียงพอเพื่อที่จะเป็นรากฐานที่ดีให้กับทางสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยต่อไปในอนาคตค่ะ